อิ่มแล้วบ่เอ้ย อิ่มแล้วบ่ กินข้าวแล้ว ไปหาขี้ เออ ไป ไป ไปหาขี้ปลาพุ้นเด้อ อย่าไปขี้ใส่บ้านหน้าบ้านผู้อื่นเขานะ ไป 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 หาขี้หาเยี่ยวไป กินน้ำยังล่ะ น้ำอยู่ในตู้เย็นมาเปิดกินเอา <laughs> มันมาเปิดขึ้นได้ เลยลุกไอ้ขึ้นมาเปิดเอาเองอีหลีกะสิแล่นหนีได้ข่อย เป็นไงพี่น้อง ฟ้าฝน ทั้งพี่ก็ฮึมหำฮึมหำซื่อๆน่ะ บ่ได้เงินบ่ได้งอมันดอก เศร้าแล้วล่ะ จ่มไปกันซื่อๆล่ะเนาะ ถืกกันทุกปีอยู่แล้ว ฤดูกาลหน้าร้อนแบบนี้นะ จ่มกันแมบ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  สร้างพากันปากเป็นเนาะพวกเฮานี่ <laughs> จ่มจั่งใดมันก็ร้อนอยู่คือเก่ามันนั่นน่ะแม่ ผมพามาเก็บไปโหระพาพี่น้อง ผมเอาไปเฮ็ดหยัง บักอันนั้นบักขาวมันกินอิ่มแล้ว ก็เหลือแต่ข่อยเด้อบัดทีนี้ ข่อยมาเบิ่งโหระพา ข่อยเห็นยอดโหระพาข่อยงามๆ บางเทื่องามก็บ่อยากเก็บเด้ บางเทื่อก็ได้เนี่ย ไอ้ อย่าไปไอ้นี่เพิ่นนะ บางเทื่องามก็บ่อยากเก็บเด้ ปลูกไว้ถ้าเบิ่ง ข่อยนี่นิสัยเสียตั๊ว ปลูกไว้ถ้าเบิ่งไปจั่งซั้นนะ นี่เจ้าฮู้ยังบัดทีนี้ พอหมากินแล้วแล้ว เหลือคน คนก็บ่ยากเด้อบัดทีนี้ คือยังข่อยเคยเว้าสู่ฟังแหละว่า ไข่หน่วยเดียวข่อยก็กินข้าวแล้วครับ นี่แหละ ข่อยกำลังสิเอาไปทอดใส่ไข่ อันนี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย นี่ พอได้เก็บอยู่ นี่ ข่อยเอามาเสียบไว้ตั๊ว อันนี้ถ้าคนขยันเนี่ย โหระพาเนี่ย ถ้านัดตามหมู่บ้านนะ หมู่บ้านที่มีร้านค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะ หมู่เจ้าปลูกเลย ปลูกกันแล้วก็ไปถามส่งขายให้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นซื้อตั๊ว ซื้อไปบริการลูกค้าเพิ่น โหระพาเนี่ย ปลูกง่ายๆ แล้วก็เอาไปปลูกได้หลายๆ เดี๋ยวไปเสนอขาย เสนอให้ร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆ บ้านหมู่เจ้านั่นล่ะ นี่ละ ไปเสียไปทอดใส่ไข่ ปกติก็สิเป็นกะเพราแหน่ มื้อนี้ข้อยเห็นโหระพา นี่ เตรียมถ้วยไว้แล้ว บักม่วงก็มีเนี่ย บักม่วงหลายโพดนี่วะ หลายก็บ่ได้เก็บกิน นี่ บักบวบก็อยู่ข้างๆ เฮือนนี่นะ ข้างๆ หัวกระไดเนี่ย นี่ ยอดบักบวบเนี่ย ว่าสิลาวถิ่มอยู่ นึกไปนึกมา มื้ออื่นเช้าข่อยสิตำป่นบ่ ลวกเก็บมื้อนี้นะ ลวกกินกับไอ้ยอดผักปังมื้อนั้น หาเล็บผักปังมื้อนั้นน่ะ ตำป่นปลากระป๋องขึ้น ลวกผักเอา ก็พอแล้วๆ ไปได้ล่ะ เอา พูดนะ เฒ่าแก่ฝอย โอ้ นะ เอา ส่ำนี้ละ บ่ทันแล้วให้เพิ่นเลย เหลืออยู่มัดหนึ่ง ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย